เนี่ยฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เราเป็นชาวพุทธ เชื่อคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเกิดมาชาติหนึ่งเราต้องทำความดีให้ได้
สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดมีความสุขความเจริญโชคดีวันนี้ผมพาทุกท่านมา เที่ยวที่วัดบ้านทุ่งเสรี รามคำแหง 24 ครับ วันนี้มากราบหลวงพ่อพระครูสถิตปริยัติกิจ หลวงพ่อเสนอ พระสงฆ์ นักพัฒนา และหลวงพ่อก็ยังมีเมตตา หลวงพ่อเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของธรรมะ เรื่องราวของการปฏิบัตินั่งสมาธิ ในสมัยเมื่อ ธุดงค์ยังเป็นพระภิกษุหนุ่มๆ วันนี้โชคดีมากๆ ผมว่าเป็นวัดที่สองมั้งครับ ที่หลวงพ่อนำพระพุทธรูป พระพุทธนาคปก องค์สีขาวนวล งดงามมาก นะครับ วางบนศีรษะ วางบนหัวผมเนี่ยครับ และ ท่องคาถาเมตตาเป็นสิริมงคลให้โชคดี เป็นที่ ชื่นใจขนลุก ไม่คิด ทำพิธีเสร็จนะครับ หลวงพ่อเมตตามอบให้เป็นสิริมงคลบอกบิ๊กแอ๊ด ไปบูชาที่บ้าน เป็นสิริมงคลโชคดีร่ำรวยเฮงๆ สมความปรารถนา บิ๊กแอ๊ดนำสิ่งดีๆมามอบให้กับ ทุกท่านอยู่แล้วทุกคนอยู่แล้ว ก็ขอให้บิ๊กแอ๊ดโชคดีด้วย ผมก็กราบ ขอบพระคุณ เมตตา นี่พูดมาก็ยังตื่นเต้นนะครับ ก็นำภาพเป็นสิ่งมงคลมาฝากทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเหมือนบิ๊กแอ๊ดและครอบครัวครับ
ต้องใช้ธรรมะเข้าไปขวางกั้นสิ่งใดชั่วเสียอย่าทำสิ่งดีๆเราก็ต้องทำให้ได้เนี่ยฉะนั้นญาติโยมพุทธทั้งหลายที่ชมรายการบิ๊กแอ๊ดอยู่ บิ๊กแอ๊ดก็นำเสนอสิ่งดีๆให้เราได้ไปศึกษากันเห็นควรหรือเห็นดีเราก็ปฏิบัติตามไม่เห็นดีเราก็ไม่ปฏิบัติตามมันก็ไม่มีอะไรเพราะธรรมะเขาไม่บังคับ คุณทำตามชีวิตคุณก็สูงขึ้นคุณไม่ทำตามชีวิตคุณก็ตกต่ำเรียกว่าธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรม